ทุกคนคะบ้านไหนยุงเยอะบ้างคะนี่ สำหรับบ้านไหนที่ยุงมารบกวนในตอนกลางคืนช่วงดึกไม่ว่าจะเป็นยุงลายยุงอะไรก็ไม่รู้มันจะน่ารำคาญมากเลยใช่ไหมนี่ค่ะอันนี้เป็นตัวช่วยกำจัดยุงที่ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ นี่ ตัวเนี้ยจะทำงานโดยการ ใช้แสง ยู วี ล่อยุงนะคะ แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงเราเลยนะ ทำงานเงียบมากไม่รบกวนต่อการพักผ่อนของทุกคนแน่นอน ดีไซน์ขนาดกระทัดรัดนะคะ ดีไซน์ทันสมัยแน่นอน เข้ากับการตกแต่งบ้านทุกสไตล์เลยนะคะทุกคนนี่ จะตั้งวางตรงไหนก็ดูเท่ดูสวยเก๋ไปหมดเลยทุกคนสำหรับใครที่ต้องการกำจัดยุงในบ้านแบบปลอดภัยนะ เราแนะนำตัวนี้เลย แล้วก็เหมาะกับสำหรับคนที่แพ้สารเคมีด้วย เพราะตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ บ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือสัตว์เลี้ยงก็สามารถใช้งานได้ และสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องดักยุงดีไซน์สวยๆ ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะนี่ ถูกใจแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะทุกคน